กินอิ่มนอนหลับมันเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ยมันย้อนแสง
แล้ว
ทางนี้
แต่งหน้าเอาเราเป็นคนละคน
กินอิ่มนอนหลับอิ่มมีพีมัน
เออ
อีหลี
อ้วนอ้วน
ผู้ใหญ่อีหลี
กินเขาวได้พอหลับ
ตะกี้ผู้ใหญ่หน่อย ไปเลย
ยังไงเนี่ยอย่าซ้ำเกาหลาย
พ่อยังไม่ หิวแม่กินผลไม้ กินผลไม้
แต่งหน้าเร็วมาก แต่งหน้าพร้อมกันเสร็จแล้ว
จ้า
สออายุมาเศร้านี่เฮ็ดเฮ็ดหัวจะกิโลจะดอกหัวบ้านจะดอก กำลังเฮ็ดหัว
เอาก็
มันได้ร่างการ
ใส่เสื้อตัวนี้ก็จะทั้งแท้
เช้า
ใส่เสื้อไปได้กับปีตาสร้างเขาปีตาสร้าง
<laughs>
เออมันคือตัวหมู่บ้านใช่เนี่ย
ตัวใด
ตัวหมู่บ้านไหม
เมื่อวานนี้เพิ่นไปอันซาฟารีเวิลด์
นั่งอยู่ทางกันนะเออ บ่เอาลิงบ่เอาลิงมาฝากมาเดียวบ่
สวัสดีค่ะ
พอลิงก็แล้วมาต่างนี่คืออ่านมาเดียววะ
คือแห้ง มันเป็นฟ้าแฝด
อยู่ที่ไหน
ทีมสีน้ำเงินฮะ
ถึงไม่เจอ พ่อเอะ บอก
เขาแควนี้ละ
ระเบียบเป็นว่า
โอ้ยนี่แหม่เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมนี่แหม่
โอ้ย
ทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหม
ไล่ออกจากความเป็น
เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมแหม
บอกว่ามันว่าอยู่ระเบียบสีสีน้ำเงินผู้ใด หมอยิงพาน้องไปทานข้าวลูก
ไป
ยืนข้าวก่อน
ทานข้าวลูกไป
เอ้าพี่ตาลโตซ้ำกันกับอุงอิงเลย
วันนี้มีรายการแข่ง เดี๋ยววันนี้มีเกมให้เล่นด้วยนะกับพ่อ
พี่ตาลนะคะ คนดูแลน้อง ดูแลเราดีตลอด
นี่เดี๋ยวเล่นในแต่งตัว ให้เล่นเป็นทีมทีม
เอ้าพ่อเอะอยู่ไหนนี่พี่ตัน
พ่อเอยังไม่มาพ่อเอมาเทปสอง
เอาเหรอ
เอน่าจะช่วงบ่ายสวัสดีค่ะ
เอาเทปนี้แกไม่ได้มาเหรอ
ใช่พ่อเอมาเทปสอง
สวัสดีค่ะ
พ่อเอมาเป็นกรรมการนี่ลูก
สวัสดีครับ
เราไปเที่ยวกินของ
ข้าวขาวข้าวแดง
เอามาเดี๋ยวกินข้าวเป็นเพื่อนหลานไหม
กิน
ไปกินเลยจะได้สั่งกาแฟให้
ขอบคุณมากครับ
อ่ะกินข้าวเหนียว
โอ้
ทานเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวหนูมารับกาแฟ
โอ้น้ำผึ้งเลย
หนูเอา น้ำผึ้งมะนาวร้อนไหม
อืมอะไร อืม
พี่ตาลขอน้ำผึ้งมะนาวให้น้องอุ๋งอิงหน่อยนะคะ
ร้อนหรือเรน
ร้อนจ้า
น้ำผึ้งมะนาวร้อน
เอามาเที่ยว
พี่หมอนอิงเอาอะไร
ชามะนาวจ้ะ
ชามะนาว
ตาเขา
พี่มาเที่ยว
ครับ
กาแฟ
คุณเอา แบ็คคอฟฟี่ไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้ฉันไม่หวาน
แซมนี่
เย็น
สองแก้ว สองแก้ว
ใส่เสือสิคือเลยอะ
พี่มันไม่กินหรอ
เออสอง
หาอะไรคะ
แบ็คคอฟฟี่ไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อ
อ๋อจะมีเล่นเกมนะ นิดนึง
แกได้ปะแกได้ปะ
พรุ่งนี้เอา แกงจืดนี่บอสสตาร์ให้
เดี๋ยวตักเป็นถ้วยให้
อะไรครับใส่ถ้วยเล็ก
เอามาเดี๋ยวบ่กินเป็นหมู่หลายอะไรกินผู้เดียว
กินอยู่
<laughs>
ฉันให้ฟิวอยู่ในสตู
ทำงานอยู่เนี่ยเห็นไหม
ช่วงนี้มือจะได้ตามง่าย
ไปไหนคะ
ไปละ
เอ้า ไม่ได้เลย
นี่ เอาพักว่า
ทำไมพี่ดาวดูเด็กลง ใช่
โอ้ยหมอเขาจะพูดเท่
นี่ถ้วยน้อยแล้วไปใส่ถ้วยน้อย ถ้วยน้อยนะ
เอาบ่
เออ
เพื่อนคนนี้เป็นหยัง
ย่านอีหลากินบ่เบิด ได้บ่
ให้พี่เดียไปรับ
อ่ะมาเดียวกับบอกร้านดีดี
เมื่อกี้บอกพี่เดียแล้วว่าเหยียบ
เออถ้วยน้อย
เหยียบนะคะเหยียบ เหยียบยาว
ร้านบ่ฮู้เนาะ
ถ้วยใหญ่เดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวพี่เขาจะปรับ
อืม มีฮอดปรับบัดทีนี้กินบ่เบิด
ถามหมดแล้วใช่ใคร
อืมเออปากคนสิกินเลย
เอาก็ตามไม่ให้เอามาเดียวกินน้ำ
อ๋อกินน้ำกันเป็นบ่
หรือเมื่อวานอยากกินผู้เดียวเดียวอยากกินบ่เบิดดอก
อืม กล้ากินน้ำดอกไม้ขี้เดียด
เอาคือเป็นตาซังแท้พ่อใหญ่อันนี้ ข่อยบ่ตัดออกเด้อข่อยสิเอาลงข่อยซังเจ้า
โอเค ตรงนี้ต้องกินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะจะได้ไม่อ้วน เอาพี่หมอนบ่กินติ
กิน แป๊บหนึ่ง อุ๋งอิ๋งบ่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าอยากกินไข่ดาว คนอีหยังอยากกินข้าวกับไข่ดาว
แซ่บเลย
แต่ว่าก็แซ่บอีหลีล่ะข้าวร้อนร้อนกับไข่ดาว พี่หมอนมักไข่ต้มเนาะ กินไข่ต้มกับน้ำปลา ไข่ต้มกับน้ำปลา
ตอนตอน
พอดาบมาแล้ว อุ๋งอิ๋งแซวพอดาบว่าแต่กี้ให้น้องอุ๋งอิ๋งพาไปขึ้นเครื่องมื้อนี้พ่อมาเองเลย เอาสู้ๆอ่ะมาเดียว
เอากินหลายๆจะได้มีแรง
กินอะไรเงือบเงือบ
สู้งาน
แล้วก็เอาอันนี้ไปฝากแฟนพร้อมนี่เอา
ไปใส่ชุดคู่เออไปใส่ชุดคู่ได้เดี๋ยวนี้ออกงาน
ใส่สุดคู
ตัดผมคือกันอีกเออ
หุ่นเด้หุ่นเด้เป็นจั่งใด
แตกต่างกันอยู่หุ่น
ใกล้แล้วเด้พอนิกกี้ก็ใกล้ ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเด้
อ๋อ คือให้แสดงความคิดเห็นว่า
คอมเมนต์ใช่
อร่อยไหมเออ
แม่น แซ่บบ่จ้าอีหล่าอีหล่ามักอันใด
ไข่
มักไข่ ถามแต่มื้อวานอีหล่าอยากกินข้าวกับหยัง กินกับไข่ดาว อยากอยากอยากกินข้าวเปล่ากับไข่ดาวซื่อๆแหม
จื้อบ่รอบนั้น
รอบว่างหันมีตำบักหุ่งตอนเที่ยง
แต่รอบนี้บ่มี
มามาจนถึงบอกว่าพอเปิดไม่
รอบ
รอบปีที่แล้วบ่ทันมาบ่ทันมี
ไป
ฟังมาสิครับ
มาเลยค่ะพ่อ พี่มาเดี๋ยวเอาถ้วยกระเถิบมาทางนี้ เอ้ยเอาแก้วกาแฟกระเถิบ
กว่ากาแฟบ่
นะ
นั่งก็ลูกสาวตรงนี้พอ
อ่ะก็ลูกสาว
มามาพอลูกสาว
อืม
มาที่หลังเขามาพอลูกสาวตัว
สวัสดีน้องอิงนะครับ สวัสดีคุณหมอนอิงนะครับ
อุ้งอิงอิ่มแล้วดิ
สวัสดีค่ะอิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วจ้ะพ่อ
อ่าจบ
ของของคิวพ่อถ่ายบายแล้วค่ะถ่ายจัง
โอ้คิวยังบ่ฮู้เลยว่าจะใช่ตอนไหน แต่ต้องถามน้องการก่อนผู้เพิ่นพามา
แม่นบ่แม่นพ่อมาแม่นเพิ่นนัดพ่อมามื้อนี้บ่
นัดมามื้อนี้นัดมามื้อนี้บ่ลงมือดอกมื้อนี้บ่ลงมือ
แม่นมื้อนี้บ่ <laughs>
แต่กี้พ่อขึ้นเครื่องบ่เป็นเด้เดี๋ยวนี้ขึ้นเครื่องเป็นแล้ว
อืม
แม่น
ใครแน่แล้วบ่ใครแน่แล้ว
ให้หญิงได้แล้ว
ตะกี้เขามีอุ้งอิงกับบอโจนี่วาย เรียบร้อย
<laughs>
บัดนี้ใครแน่แล้ว
นี่
เราคือเนาะ
น้องนี่แล้วมาเช็คอิน มันบ่คล่องเนาะที่ไปไสมาไส
อืม
คนบ่เคยเนาะ
นี่แหละใครอยู่ไม่พูดมานำ
โอ้ยผมมาถ่ายตอนที่สิบเอ็ดแล้ว
บ่
ครับ
มาฟอดแล้วอยู่เขียนบ่
มาถ่ายอยู่พี่เว้ยพ่อนั่งเครื่องมาเองผู้เดียวอีหลีตัวนี้
โอ้
โอ้
มากับน้องบิว น้องบิวเขาเอาเป็น เดินไปทางบนแล้ว
อ๋อพี่บิว
พี่บิว
ของเพื่อนหัวหน้าเอกถ่ายรูปน้ำอยู่
อืม
โน่
ขึ้นเครื่องแยกถึงคนละขั้น เดี๋ยวจะมาพูดเดียวกับก็น้องบิว
งั้นถ้าต้องไปแกล้งพี่บิวเลยได้ไง
อันนี้มาจากทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาลองไปแกล้งพี่บิว
วัดโจเลย
แม่นมาแตะหมู่วันนะครับ
ต้องไปแกล้งพี่บิวแล้ววะ
ครับ
อะ
ไป
บอก ได้ยังกิน กินข้าวไป
อยากกินไข่อยากกินข้าวกับไข่
เออเลิศจอยเรียกกินไข่ จอย
เพิ่นถามพ่อดาว่าพ่อดามากับไผมากับพี่บิวว่าซั่นเพิ่นเลยว่าหลาฟ้าวไปแกล้งพี่บิวก่อน
<laughs> อย่าเฝ้าเด้อกำลังงานเล่งตอนนี้ จังว่ากัน
<laughs>
ตอนนี้สร้างกำลังลงมือ
ที่ไปกวดเราเรียกแล้วไม่น่ามีเวลาแต่งหน้าสิบนาที
สิ
ฮะ
ผู้หายอยู่เนาะเฝ้าไปกินเด้อ
สิบนาที
สิบนาที
ถ้าบ่งามเป็นน้ำโอเมกเด้อค่ะ
น่ะ พี่พี่บิ๊กต้องไปช่วยแต่งแล้วไหมคะนี่จะได้ไวขึ้น
คิดดูสิมาช้ายังมาเร่งช่างอีก
เออ
เห็นใจช่างอยู่นะ
เออพี่ช่างเขามารอนะเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ no care ไปเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะที่ช่างมารอ
<laughs> เอื่อยแล้วกูผิวให้
เขาเพิ่งลงเครื่องแล้วก็โตนเครื่องมาเลย
เป็นอะไรใช่ไหม
โตน
เป็นไหน
เอื่อยแล้วกู
เซาโตนภูแล้วบ่จ้าซุมื้อนี้พัฒนามา
เอาเคยเห็นพระเอกนะเคยเห็นพระเอกนะ
โตนเคียง
กับพ่อเอกกับมา
เอามาตี
กับมาไฟเดียวกัน แม่พรพ่อเอกเต็มมีแต่หมอลำเต็มเครื่องมื้อนี้
อื ม
แม่น
รายการบอก
แม่นค่ะ
พ่อหมู่บ้านนั่นล่ะไปพ่อเลี้ยงโอรังอุตัง
กองอัญญาหมอลำมัน
ก็เลยบ่ได้เซอร์ไพรส์นะคะ
โอ้ไปเบิ่งลิง
ก็เลยบ่ได้เซอร์ไพรส์
มาก็เลยพ้อกัน
ก็เลยพ้อกันก็เลยโป๊ะ
อู้พ่อ
แม่นก็เลยโป๊ะ
นี่ไหนลิง
พ่อฟัง
เออ
ลิงคือผู้หนีแห้งเนี่ย
ฮะ
คือผู้หนีแห้ง
คือบ่ได้
คือผู้หนีแหละ
บ่แม่น
คือกันแห้ง ตอนมันยิ้มน่ะ คือสูง
เลยเอียงมากเลย
ได้ออกข้างหลังนะ
อีสมันบักใหญ่
เอาห้องไหนห้องนี้
ฮัลโหล
หลังเจ้า
อ่า
หลังพี่จูได้
เดี๋ยวไอ้ตีอยู่ฉากแรก
แล้วมาความชันน่ะนะ
ฉากแรก
เมียสิ
ฉากแรกคือ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีกระเป๋าเลย
ห้องเงียบ
เป็นช่างแต่งหน้าแต่งหน้าเจ้าของ
โอ้ยบอสโจ เขียนชื่อไว้อีก
ขี้คร้านว่าจัก มันขี้คร้านตื่นไวว่าจัก
อิหยังก็
กาตื่นสายเออ
อิหยังก็เขียนชื่อไว้เบิดย้านแต่มันเสีย
เขียนให้เบิดสายสายเสยใส่ล่ะ
อุ้ย เบิ่งอะ
พูน
เออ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 เอเงียบเด้อเอื่อย
ย่านลงหอดกระเป๋าเครื่อง
อืม
บ่
สำอางบ่
อันเขียนชื่อไว้เบิดแต่ว่า
เขียนให้เบิด
แม่น
คันซอกเบิ่งดีดี
เจมเบิ่งผิว
ก่อนสิเขียนบอสโจทับเป็นของซ้อนุช
เออ ซอนุช ลบของซอนุชออกเขียนของเจ้าของทับไปเลย
โอ๊ยขี้ดื้ออีหลี
เบิ่งบอสโจเออมีหยังแหน่เบิ่งก่อน
เออ เขียนเบิด
ลักเปิดเบิ่งติ
เป็นนักสู้
อีหล่าระวังงูตอดเด้อ
หายกูงูแบบโอ้โหแบบฟุบขึ้นมาน่ะ
แต่ว่าของของพ่อโจ
โอ้ มุนอุยปุ้ย
คันของพ่อโจของแท้ลิปสติกต้องบ่มีฝาเดะ
บอสโจ
บ่มีฝาจักอันแป้งเปิ้งก็บ่มีฝา
แป้งก็บ่มีฝา
บ่มี
ลิป
โอ้ยกระเป๋าเครื่องแต่งหน้าของศิลปิน
อืม เดี๋ยวเบิ่งหน้างามๆนี่อันนี่เด้กระเป๋าเครื่องสำอางเพิ่น
โอ้ยพ่อโจเฮ็ดหยังบ่คือคัก
แม่นุชสิได้ซื้อให้ใหม่แล้วล่ะ
แม่ผมโดนผมขาดเลย
ฟ้าวยามเพิ่นแต่งเพิ่นฟ้าวก็เลยแบบว่ายัด
บอสโจ อะ
อืม
ใส่ยัดใส่
ยัดอย่างเดียว
เพิ่นใส่ชุดคู่อีหลีล่ะเพิ่นเป็นแฟนกันอุ๋งอิ๋ง
อืมก็สิเริ่มซ้ำกัน ตาผมคือ
ฮะ
ตัดผมก็คือกันหุ่นก็ใกล้ใกล้ใกล้สิส่ำกันแล้ว
กำลังลดแล้วนี่ บ่บ่ไปกินข้าวน้ำเพิ่น
เออ
ที่แรกลดมาสามโลโอ้ดีใจเสียแล้วน้ำหนักลดย่างสบายตัวแล้วขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้ว
เริ่มแน่นอีกแล้วบ่จ๊ะ
เริ่มแล้ว
เป็นก็ตัดหลักใส่คือจะของใช่
เสียกระส่งตัวแล้ว
อุ๊ยมีของอีหลาพร้อมเด้อนี่
จะเป็นเนาะ ไม่ใช่แห่งหูเลย โอเค
ผลไม
สมุดแอนเวอร์
้ อาหารสุขภาพ
เขาไปอยู่อเมริกาไง
สำหรับเด็กน้อย
ไม่รุ่นนี่กาเลย
ว่าอะไรก็ขึ้นหอยมันนอลิงตัวนั้นนะ
<laughs> อยากไปอีกแล้ว
อืม ลิงซาฟารีติ
แม่นจ้ะ
อ้าย
ตอนแรกเป็นทรงย้านย้านอยู่เดะ
พ่อนุกี้ลาไปพ่อลาไปพ่อหอดยีราฟนะ โตเป็นเป็น
มันอยู่สวนข้างนอกหรือสวนข้างในเงิน
เฉพาะคนที่แบบเฉพาะคนที่สนิทสนิท
อยู่ข้างในจ้ะ
แม่นบ่
อยู่มารีน
ขามันแบบยาว
มันก็ยาวล่ะ
ใช่ยีราฟอยู่ทางนอก อยู่
อืม
ทางนอก
เคยไปเทื่อเดียว
พ่อหอดเสือเด้เสือสิงโตกับพ่อ
ตาบีบนรถเพิ่นเพิ่น
ก็แม่นล่ะ มันเสือปลอมหรือแมวใหญ่
รถ ช่าง
มันเสือหรือแมว
มันนอนอยู่ในอ่างน้ำแหม
มันร้อน
แรดกับพ่อ
ไงคนเพิ่น
ฮะ
แรดตัวแบบใหญ่
ทักพอดี
มันต้องฮิปโปเด้เบิ่งฮิปโปอยู่บ่
ฮิปโปเห็นแต่
พอยังจอแดงเพิ่นกลับพอดี
ดาก เห็นแต่หลังเขา
ฮิป โอ้ยฮิปโปมันเป็นตาย้านตอนไปเบิ่งอยู่สวนสัตว์นี่มีฮิปโปเนี่ยเป็นตาเบิ่งสุดไหม
มหาซาวในสแกนมาแล้ว
มันอยู่ในน่ะ
แม่น
มันบ่ขึ้นมา
เราต้องเอาแนวไปล่อมันอาหารน่ะ
เขาไม่ให้ลงรถ
เขาบ่ให้ลง
บ่
มันอยู่ในโซนขับรถชมนะจ๊ะ
อ๋อ
แต่ว่าอยู่ทางในอาจจะมีแต่ว่าบ่ได้ย่างไปเบิ่ง
แม่นต้องอยู่ข้างใน
หมีกับพ่อเด้หมีควาย
มันคือเย็นว่ะเย็นขี้ควายมาคัก ที่ว่าควายแห้ง
พ่อ พ่อรับบ่ได้
มีควายติ มีฮิปโปเป็นตาเบิ่งเลยแต่น้อยแต่น้อยๆนี่ ฮิปโปอย่างเดียวมาเขาเจ้าเอาอั่นอาหารให้มันแหมมันยำเบิดแหม
รู้บ่ซุมหนูไป
ป๊าด
โยนบักแตงโมลงไปแตกปั๊ว
เออปุ๊บมันยำเบิดเลยเด้
เรื่อง
คิดว่าจะเป็นหัวคนนี่บุ๊บเลยแหล้ว
บักแตงโมมันก็บ่ได้ไปไหน
บ่นี่โยนไปเป็นหน่วยนี่มัน
งานผ่านความ
ยำแตกบุ๊บเลยบักพร้าวอิหยังแข็งๆนี่มันยำเลย
แตกโป๊ะ คือกินลูกอมนี่แหมอีหล่า
หายก็แข่แล้วเออ หายก็แข่เด้บักอ่างฮิปโปอะ
ภาษาอังกฤษบ่ได้
แขวซ้ำแขนนี่แขวจักเหลี่ยมมันแขวมันสี่เหลี่ยมต้นบ่
ปีศาจยังไปเป็นไม่ได้
สี่สี่
เออแขวใหญ่ๆอะคืองาช้างแขวมันน่ะ
สี่เด้ แต่แต่ว่ามันมีแขวทางในอีกเดะจ้ะ
เออโอ้แต่มันยำเป็นตาย้าน หัวคนนี่
โอ้ยปลามันบักใหญ่ยังไปหยำเป็นตาย้านแล้ว
ว่ามันตะลิตน มันจังหนึ่งแบบมันคือตะลิตน